ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะใหม่จะพาไปเที่ยวไปชมภาพบรรยากาศงานประจำปีนะคะกับงานหล่อพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งค่ะซึ่งเขาจัดกันเมื่อวันที่ สามถึงห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะรวมถึงพาคุณผู้ชมค่ะไปกราบขอพรขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณโนความสูงห้าเมตรและพญาปุริศาสตร์นะคะนอกจากนี้ค่ะจะพาไปกราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกค่ะซึ่งท่านอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีพาคุณผู้ชมไปที่วัดน่วมกานนท์ค่ะ
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร และภาพบรรยากาศการหล่อพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งได้มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมบุญ ร่วมหล่อพระกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งปัจจัยในการจัดงานในครั้งนี้ ทางวัดก็จะได้นำไปจัดสร้างวิหารคลุมพระพุทธชัยมงคล พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ และได้นำปัจจัยไปร่วมปฏิสังขรณ์วัดน่วมกานนท์ต่อไปค่ะ นอกจากจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานประจำปีกันแล้วนะคะ วันนี้เรายังพาคุณผู้ชมไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดน่วมกานนท์กันอีกด้วยค่ะ วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง ห้า เมตร และพระยาปุริศาสตร์ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล มีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชง เสริมดวงชะตา ป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆ ไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวนอกจากนี้ยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณโนในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การค้า การขาย แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก ก็ยังสามารถขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนได้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโน และพญาปุริศาสตร์กันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหาย พระปางเปิดโลก ซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะ เพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้าง ก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรม ให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละ สอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร